สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฐวี พุทธทองศรี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านตะกุดภิบาล อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานพื้นบ้านภาคกลางเรื่องนางพญากาเผือก เตรียมตัวรับฟังรับชมกันได้เลยครับ วันหนึ่งมีพญากาเผือกสองตนทำรังอยู่บนต้นไม้ใกล้ฝั่งน้ำ มีไข่อยู่5 ฟอง วันหนึ่งมีพายุและฝนตกหนักและพัดไข่ทั้ง5 ฟองของพญากาเผือกลอยกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ ฟองที่หนึ่งแม่ไก่กุ๊กกุ๊กเก็บได้ ฟองที่สองพญานาคเก็บได้ ฟองที่สามเจ้าเต่าต้วมเตี้ยมเก็บได้ ฟองที่สี่แม่วัวแสนใจดีเก็บได้ ฟองที่ห้าพญาราชสีห์เก็บได้ เมื่อได้ไข่มาแล้วสัตว์ทั้งห้าก็นำไข่ไปกกจนเกิดกลายเป็นตัวแต่กลับกลายเป็นเด็กชายทั้งห้าคนและสัตว์ที่ เลี้ยงดูเด็กชายทั้งห้าคนก็ตั้งชื่อตามลำดับดังนี้ คนแรกคือกะกุสันโธ คนที่สองโคนาคมโน คนที่สามกัสสปะ และคนที่สี่ โคดม และคนที่ห้า ศรีอริยเมตไตร ครั้งเจริญวัยเด็กทั้งห้าได้พยายามถามหาแม่เดิมของตน เอ๊ะแม่เดิมของฉันคือใครนะ แต่สัตว์ที่เป็นแม่เลี้ยงก็เล่าได้เพียงแต่ว่าเก็บไข่ที่ลอยน้ำมา แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่ก็เก็บพวกเจ้ามาตามไข่ที่ลอยน้ำมาเนี่ยแหละจ้ะ เมื่อได้ยินดังนั้นเด็กทั้งห้าจึงขอลาแม่เลี้ยงออกเดินทางติดตามหาพ่อแม่เดิมของตน เด็กทั้งห้าเดินทางพเนจรเลียบริมฝั่งแม่น้ำอยู่นานจนในที่สุดก็ได้มาพบกันและได้แต่ถามความเป็นมาซึ่งกันและกัน ซึ่งทุกคนก็ต่างทราบว่าตนเองนั้นเกิดจากไข่ลอยน้ำและเกิดในวันเดียวกันเวลาเดียวกัน เป็นที่อัศจรรย์ใจนักเลยคิดว่าน่าจะมีแม่คนเดียวละกันนับเราเนี่ย จึงร่วมเดินทางติดตามหาพ่อแม่ด้วยกันทั้งห้าคน เด็กทั้งห้าได้สืบเสาะหาแม่เท่าใด ไม่มีใครทราบจึงทำพิธีเซ่นสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บอกทิศติดตามแม่ ด้วยบุญบารมีของเด็กทั้งห้านางพญากาเผือกซึ่งตายไปแล้วเกิดเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ก็ลงมาปรากฏตัวให้เห็น นางได้บอกสาเหตุที่พลัดพรากกันเมื่อครั้งเกิดพายุใหญ่ เด็กชายทั้งห้าก็เลยถามว่า แล้วถ้าอยากตอบแทนพระคุณมารดาจะกระทำยังไงนะ นางพญากาเผือกจึงบอกว่า ให้วันเพ็ญเดือน12ซึ่งเป็นวันที่พลัดพรากจากกันให้ลูกๆทำกระทงลอยน้ำนำไข่สัตว์มาใส่นำด้ายมาทำเป็นรูปเครื่องหมายตีนกาจุดไฟลอยน้ำไปตามแม่น้ำพระคงคากระทงจะไปถึงแม่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วเด็กทั้งห้าจึงทำกระทงทุกวันเพ็ญเดือน12ของทุกปี และ มีผู้คนอื่นๆก็ทำ ตามเด็กทั้งห้าเด็กทั้งห้าจึงได้มีพิธีลอยกระทงสืบมา ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการตอบแทนผู้มีพระคุณก็ทำได้หลายวิธีทั้งนี้ผู้ระลึกถึงมารดาหรืออุปการีคือผู้เจริญครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย